สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่แถวเพชรบูรณ์นะครับ ขนาด สี่ถึงห้า ไร่ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ ขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ อยู่ที่ตำบลช้างตะลูดนะครับ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ เป็นวิวเขา แล้วก็อากาศดีเงียบสงบ ติดถนนทางหลวงหมายเลข สองสี่ศูนย์สอง นะครับ ทางสายเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ ตัวที่ดินนั้นห่างจากเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากตลาดท่าพลก็ แปด กิโลเมตร ที่ดินหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นที่นาและก็ปลูกพืชหมุนเวียน มีไฟฟ้าและก็น้ำบาดาลพร้อมใช้นะครับ ถ้าเดินประปาก็ไม่ไกลนัก อยู่ใกล้ตลาดวัดซองพัฒนานะครับ ห้าร้อย เมตร ตลาดนี้เป็นศูนย์รวมสินค้าขายส่งนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่น แล้วก็สินค้าทำการเกษตร มีตลาดอาหารสดนะครับ เอ ที เอ็ม แล้วก็ปั๊มน้ำมัน ซึ่งกำลังเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้โรงเรียนบ้านวังซองนะครับ ตัวที่ดินนั้นเหมาะสำหรับซื้อเก็งกำไรไว้ หรือว่าทำบ้านจัดสรรก็ได้นะครับ หรือจะเปิดกิจการร้านสะดวกซื้อร้านอาหาร หรือทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ เพราะบรรยากาศเงียบสงบ แล้วก็สามารถทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียง น้ำดีและอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เจ้าของขายไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ค่าโอนและค่ารังวัดก็คนซื้อเป็นคนจ่ายนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก หรือที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ แปด สี่ แปด สาม ห้า ขอบคุณครับ